สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปความรักล้วนๆนะคะของราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม63นะคะ สำหรับการดูไพ่ทาโร่เนี่ยนะคะ คราวนี้เวลาเกิดอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แล้วสำหรับคนที่รู้แค่เดือนเกิดเนี่ยก็ฟังอันนี้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวแยกย่อยออกมานะคะจากคลิปโหราศาสตร์ไทยนะคะอันนี้เจาะในเรื่องความรักโดยใช้ไพ่ทาโร่นะคะสำหรับผู้ที่ เกิดเดือนกรกฎาคมหรือราศีกรกฎก็ได้นะคะเลือกดูเอาที่สะดวกเลยนะคะค่ะสำหรับ ช่องของเรานะคะก็ยังมีโปรดูฟรี1คำถามอยู่ใครสนใจ add ไลน์ @Hora59 นะคะ เรามาเข้าเรื่องดวงกันนะคะสำหรับดวงชาวราศีกรกฎเนี่ยในตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้โคจรเข้าสู่ภพอริแล้วนะคะภพอุปสรรคปัญหานะคะทีนี้เราก็จะได้ลงรายละเอียดว่าอุปสรรคปัญหาที่ว่านี่มันเป็นยังไงนะแล้วฉันจะยังไงฉันโสดฉันจะมีคนเข้ามาหรือเปล่าหรือบางคนก็ยังจบไม่ลงกับ ความรักในตอนนี้เรามาเข้าดูไพ่กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ความรักของชาวราศีกรกฎนะสำหรับผู้ที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็จะออกแนวว่าแบบ คือการงานฉันก็อยากทำด้วยอ่ะฉันสนใจเรื่องการงานด้วยส่วนความรักเนี่ยฉันก็ อยากจะให้มัน perfect ด้วยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะเพราะว่า ดูจากความลักษณะความต้องการและนิสัยของชาวราศีกรกฎอ่ะ เนื่องด้วยเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะคะก็จะมโนเก่งอ่ะแบบว่าฉันอยากจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ว่าแบบ บ้านรถ พร้อมเขาต้องเป็นคนมีเงินเป็นคนที่ทำที่คนที่ให้ฉันพึ่งพาได้นะคะมีคนที่ช่วยเหลือเรายามยากลำบากเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาคือสเปคเยอะอะแล้วก็แบบเป็นคนที่ มี ความมุ่งหวังในเรื่องครอบครัวสูงเป็นคนอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ไพ่ก็บ่งบอกเลยว่างานนะมันดีนะงานโอเคแต่มันเรื่องความรักมันตรงกันข้ามไพ่ The Lover ตรงกลางเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ คือไม่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะคบหาใครอยู่หรือมีคนในเป้าหมายหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ย มันจะดีอย่างแล้วมันก็เสียอย่างไอ้คนที่แบบอยู่ไกลเขาก็ดีว่ะแต่ปัญหาคือเขามาอยู่ใกล้เราไม่ได้ไอ้คนที่อยู่ใกล้ มันก็ใกล้ดีอ่ะแต่นิสัยไม่ดีเหมือนคนนั้นเลยที่อยู่ไกลมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือมันจะหาความ perfect ไม่ได้แล้วก็มันจะได้เป็น The Moon อย่างไพ่ถัดมาก็คือมันเป็นความอะไรที่แบบอ้ำอึ้งอยู่ในใจไม่เป็นไปอย่างที่คิดไว้นะคะมีเหตุการณ์หรือสิ่งที่มากระทบจิตใจอยู่เรื่อยๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็มาจากความคาดหวังภายในของชาวราศีกรกฎอะต่อความรักนะคะว่าอยากจะได้ยังไงอยากจะให้เขามาดูแลอย่างนั้นอยากจะอย่างนี้อย่างแล้วมันไม่ได้มันก็เลยเกิดความเป็นเดอะมูนขึ้นนะคะซึ่ง ในบางครั้งเนี่ยชาวราศีกรกฎก็ดูที่จะไปคาดคั้นแล้วก็รีบร้อนสำหรับชีวิตมากเกินไปนะคะไพ่ก็ได้ชี้เลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะพยายามแค่ไหนถึงแม้ว่าเราจะ ลงทุนขนาดไหนอะคืออาจจะแบบ มีความลงทุนเกี่ยวกับเรื่องความรักสูงพยายามพูดคุยก็แล้ว ปรับตัวเข้าหากันก็แล้วนะคะแต่ก็ยัง มันไม่อยู่ในจุดที่ พึงพอใจสำหรับชาวกรกฎเลยนะคะเป็นรูปเนี่ย ดาบ3ดาบแทงหัวใจนี่นะคะก็คือแบบมันเสียความรู้สึกในหลายๆอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะโทษนะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของความไม่สบายใจของตัวเองเพราะว่าเรามีความคาดหวังสูงต่อความรักในช่วงนี้นะคะซึ่งดาวความรักก็เดินอยู่ในเรือนปัญหาอุปสรรคด้วยดังนั้นเนี่ยการไม่คาดหวังสูงแล้วก็การทนุถนอมน้ำใจกันมันอาจจะ เป็นแนวทางที่ดูพีซฟูลสุดในช่วงนี้นะคะการที่เราจะไปต่อสู้หรือไฟเพื่อให้ได้อะไรอย่างใจเราอะมันอาจจะไม่เป็นผลดีอะถ้าเขาแบบ เราไปแบบ บ่นหรือเราไปพูดอะไรมากๆอ่ะบางทีเขาก็ไม่ได้ว่าแบบจะเข้าใจนะบางทีเขาก็ด่าเรากลับด้วยก็จะซวยเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วก็ สำหรับคนโสดเนี่ยไพ่ก็ชัดเจนอยู่นะว่า มันก็คงจะมีคนเข้ามาแหละแต่ในความที่มีคนเข้ามามันก็ยังไม่ถูกใจเราเท่าไหร่นักนะคะคนที่เราชอบเขาก็อาจจะไม่ชอบเราสำหรับคน ที่มีปัญหานะรักเขาข้างเดียวอันนี้ก็มีด้วยนะคะสำหรับคนที่ เราอยากได้เขาก็ไม่สนใจเราอ่ะเขาก็อาจจะมีคู่อยู่แล้ว และอะไรไม่เท่าถ้าเราอยากได้ผู้ที่มีฐานะนะในใจเราอ่ะเราอยากจะได้ที่พึ่งอ่ะ มันก็ยิ่ง ไม่ยิ่งเหมือนเป็นเป้าหมายที่ดูสูงเกินไปในช่วงนี้มันหายากแล้วก็มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของดวงชะตาที่จะมีอย่างนั้นเข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยดูจากไพ่โดยรวมของชาวราศีกรกฎในเรื่องความรักแล้วเนี่ยดูปากกัดตีนถีบมากๆเลยนะคะในช่วงนี้รวมทั้งผลที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ดั่งใจอีกแต่ในจิตใต้สำนึกของชาวกรกฎยังมีความหวังลึกๆอยู่เสมอว่า จะมีความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะซึ่งก็คาดว่ามันจะต้องรอจังหวะดวงดาวเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวความรักอะ่ะมันเดินช้ามากๆ2 ปีครึ่งนะคะแล้วตกปัญหาอุปสรรคดังนั้นความปัญหาก็คือจะยาวนานและเนี่ยยิ่งดูจากไพ่แล้วยิ่งเราดิ้นรนยิ่งแก้ไขอะ่ะยิ่งแบบ มันก็จะยิ่งเจ็บปวดตัวเองนะคะทีนี้เรามาดูสรุปนะไพ่สรุปก็จะบอกว่า มันก็จะมีไพ่ที่เราจะต้องมันดูแอบแตกเนาะคือเราจะต้องมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะคะเราต้อง อาจจะ เน้นไปทางเพื่อนฝูงเน้นไปทางการช่วยเหลือกันนะคะอย่าเพิ่งเอาความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรไปผูกมัดอะไรกับใครมากมาย ถ้าแบบว่าเรา แบบเปิดใจอะกว้างๆอะยังไม่ได้ มีเป้าหมายอะไรกับใครเป็นพิเศษนะหรือว่าไม่ได้เครียดกับเรื่องนี้มากนักนะปล่อยวางมันอะ จะมีคนเข้ามาเยอะอยู่นะเราก็สะสมไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวดาวดีเราค่อยเลือกอีกทีก็ได้นะอาจารย์ว่านะอย่างนี้ก็น่าจะโอเคนะคะ แล้วเนี่ยไพ่ก็ยังบอกด้วยว่าคนที่เขาไม่ได้รวยอ่ะไม่ได้แบบอาจจะช่วยเราได้ไม่มากในทางเศรษฐกิจนะแต่เขาช่วยเราได้ทางจิตใจนะคะเขาสามารถช่วยเราเป็นที่ปรึกษาเราได้นะเราอย่าไป ตั้งสเปคไว้สูงเกินไปในช่วงนี้เอาที่เนี่ยดูรอบตัวเนี่ยดูเอาเลือกเอาเลยว่าใครที่เราจะสามารถพึ่งพาทางจิตใจได้บ้างพูดคุย ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างนี้จะเป็นในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ไปได้ก่อนนะคะแล้วก็ ถ้าสำหรับผู้ที่มีปัญหาอีลุงตุงนางเรื่องความรักเนี่ยในไพ่เนี่ยบอกเลยว่ายิ่งไปแก้ไขยิ่งไป ดึงดันยิ่งไปแบบเขาเรียกไม่ยอมรับความจริงอ่ะมันก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายยุ่งยากมากขึ้นนะคะ และภาระในมือของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะเราไม่ได้มาเกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาความรักอย่างเดียวมันมีปัญหาอื่นๆในชีวิตอีกมากนะคะดังนั้นดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เนี่ย เรียกว่าถอยหลังมาก่อน1ก้าวนะอย่าพึ่งอะไรมากความสุขความสงบในใจเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ หยุดฟุ้งซ่านแล้วก็สร้างกรอบความคิดที่ ทำให้เราทุกข์นะคะอย่างเช่นฉันอยากได้อย่างนี้ฉันต้องการอย่างนี้ทำไมฉันไม่เป็นอย่างนี้คนนั้นเขาเป็นทำไมฉันไม่ได้ อันนี้หยุดไปก่อนนะเพราะว่าดวงดาวไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เนี่ยแหละหันมองคนรอบข้างนะคะช่วยเหลือเพื่อนฝูงดูเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยโอเคหมดนะในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎจะไม่ดีเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องความรักนี่แหละยิ่งถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรื่องนี้เรื่องที่มันไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะมันจะสะท้อนกลับมาสู่จิตใจเราเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปความรักในเดือนนี้ของกรกฎก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ